เอาเบิ่งก่อนนะ มานอยู่บ่ มานปลานางใหญ่บ่ จอกแหน่กระจากมาแต่ใส่ <laughs> โอ้ สู้ทูดิโอ้ ปลาขาว สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้มา ตาม พานอึ่ง มายามรอบน้ำสงครามครับ มา หลังแรกพี่น้องกำลังดึงขึ้นมาเลยมีป่าบ่นี่ อ้าวว่างเปล่าพี่น้องเลยว่างเปล่าบ่ถือหลังนี่ บ่หมานเลย เอาทำความสะอาด จังน้อย ทำความสะอาดแล้วก็จังลงจังค้ำลงไปใส่ไม้ค้ำลงไป มาหลังที่สองพี่น้องหลังที่สอง สิหมานบ่นี่ได้ปลานางใหญ่บ่นี่ ช่วงนี้ก็น้ำเริ่มลงแล้ว ลงมือละบ่หลายดอกมือละ10 กว่าเซน แต่ว่าฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆอยู่ น้ำสงครามก็เลยอยากลงช้าเนี่ยจักหน่อยเอาหลังนี้เบิ่งดูหลัง หัวพูวูขึ้นมาเลยบ่ อู้ชั่ว บรรยากาศน้ำสงคราม โอ้ลุ้นมึงดูหลังนี้ก็ได้ ชัว ดี ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งแล้ว เอาลุ้นอีกจักหลังดู น้องหลังนี้มานบ่นี่ โอ้ ได้อยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้กับห้ามองอันนั้นกับห้า น้องน้ำนี่ก็รู้ของโอ้
ลังหมาน น้องลังหมานบัดนี้หลุด เสียแต่ปลานางจักโตเหนียว ลังหมานเด้ พันอึ่งเพิ่นว่า เอาลองเบิ่งดู เมียนความเพิ่นบ่ เมียนความเล่าบ่เอา โอ้มีกอไผ่ขึ้นมานำง่าไผ่บาดสวดโอ้โหฮะดิโอ้ดิทัดๆเลย นี่โอ้ได้ความเราอีหลีตัวนี้พูดปานาง กับปลาขะแยงคันทุ่งอีกตัวหนึ่ง นี่โอ้หมานสมความเราเว้าอีหลีตัวนี้